สวัสดีค่ะ วันนี้กินเที่ยวสวยใสบายป๋อมแป๋มจะชวนมาทำแพนเค้กง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งเค้กหนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำตาลทรายป่นห้าสิบกรัมนะคะ ถ้าใครชอบหวานเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าเราจะใส่ อ่า filling ลงไปนะคะ เราก็เลยใช้น้ำตาลเท่านี้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง และเราจะใช้เป็นนมพิสตาชิโอครึ่งกล่อง นะคะ แล้วก็มีวานิลาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และเบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะมีมอสซาเรลล่าชีสนะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะทุกคน ส่วน filling ที่เราจะนำมาใส่นะคะ ก็คือเป็น filling รสบลูเบอร์รี่ รสส้ม และรสสตรอเบอรี่นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะทุกคน เราก็ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะทุกคน เราใช้ใบเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมเรากินคนเดียวนะคะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ นี่ก็คือให้ไข่แตกอะค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยจ้า ปึ๊บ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 นะคะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวป๋อมแป๋มขอตัวไปคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่นมพิสตาชิโอนะคะ ทุกคนลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ให้ใส่นมสดนะคะ ทุกคนประมาณครึ่งกล่องนะคะ ทุกคน นมสดก็คือนมสด จืดรสจืดอะค่ะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนิดนึงเพื่อดับกลิ่นคาวไข่นะคะ ทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะร่อนแป้งผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาลงไปเลยค่ะ เมื่อร่อนแป้งลงไปแล้วนะคะ เราก็ต้องคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวป๋อมแป๋มขอตัวไปคนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่คือแป้งแพนเค้กของเรานะคะ ถ้าใครมีเนยให้เตรียมเนยด้วยนะคะ คือใครที่ชอบแพนเค้กใส่เนยก็เตรียมเนย ใครที่ชอบแพนเค้ก แบบไม่หวานแล้วมาราดน้ำผึ้งก็ให้เตรียมน้ำผึ้งนะคะ ทุกคนเนี่ยน้ำผึ้ง นะคะ หรือใครอยากจะใส่ filling ที่ป๋อมแป๋มโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้ก็ไปเตรียม filling ได้นะคะ อ่า หรือใครจะใส่ชีสแบบยืดก็ไปหามอสซาเรลล่าชีสนะคะ ทุกคน ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ไปค่ะ ไปทอดกันจ้า นี่คือแป้งแพนเค้กของเรานะคะ ใครมีขวดก็ตักใส่ขวดเพื่อที่จะไปบีบในกระทะนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ตัดปลายออกได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวป๋อมแป๋มเอาไปใส่ถุงก่อนนะคะ ทุกคนคะ มันต้องเป็นกระทะแบบเทฟลอนหรืออะไรพวกโคลีคิงพวกอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะทอดลงไปโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำมันหรือใส่เนย แต่ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่น้ำมันบางๆได้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปลองทอดกันค่ะ ทุกคนคะเราก็เทแพนเค้กลงไปนะคะ แล้วก็เราก็ดูว่ามีฟองอากาศ อันไหนที่มีฟองอากาศก็สามารถกลับได้เลยค่ะทุกคน กลับด้านอีกด้านหนึ่งอะนะคะ นี่นี่อันนี้น่าจะมีฟองอากาศแล้ว เดี๋ยวไปกลับก่อนนะคะ ทุกคนคะทุกคน ทอดไปกินไปมันเหลือแค่สามชิ้นแล้วอะค่ะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทอดแล้วทานเลยโดยที่ไม่ราดน้ำผึ้งก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ แต่ถ้าใครชอบราดน้ำผึ้งก็ราดได้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแบบราดน้ำผึ้งนะคะทุกคน ใครที่ชอบทานหวานก็ราดเพิ่มได้ ใครมีผลไม้ก็เอามาทานคู่ด้วยได้นะคะ ขออภัยมากๆเลยเหลือแค่สามชิ้นแล้วทอดไปกินไปคือมันจะหมดแล้วนะคะทุกคน วันนี้ป๋อมแป๋มขอตัวไปทานที่เหลือก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามีแบบขนาดใหญ่ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน